อุ้ยนี่นะขนาดนี้ว่าบ่ไว้หลายยังมีสองหน่วยเลยนี่ ว่าสิไว้อันงานละหน่วย เพิ่น บอกว่าบอกวิธีปลูกอยู่ว่าสิ สิดาพ่อฮอหลายล่ะพี่น้อง อุ้ยนี่นะขนาดนี้ว่าบ่ไว้หลายยังมีสองหน่วยเลยนี่ ว่าสิไว้อันงานละหน่วย เป็นเพียอันนั้นไหมพี่น้อง เพียแป้งไหมเต็มเนี่ย ไม่ได้หาแนวมาฉีด นี่เพิ่นก็สลัดถิ่มนี่พี่น้อง ถ้าหน่วยใดอัน บ่งามก็เพิ่นก็ปิดออกเพิ่นก็จะล่นถิ่มเองเพิ่นเลยเด้ เป็นเพียอันนั้นไหมพี่น้อง เพียแป้งไหมเต็มเนี่ย ไม่ได้หาแนวมาฉีด นี่เพิ่น จะเฮ็ดแบบนี้จัง นี่เพิ่น จะเฮ็ดแบบนี้จัง เฮ็ดแล้วก็เอาถุงมาซุบๆโลด เป็นเพียอันนั้นไหมพี่น้อง เพียแป้งไหมเต็มเนี่ย ไม่ได้หาแนวมาฉีด สิดาพ่อฮอหลายล่ะพี่น้อง เพิ่น บอกว่าบอกวิธีปลูกอยู่ว่าสิเฮ็ดอยู่ ตอนก็บ่แล้วบ่ได้จักเทื่ออยู่เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งมื้อใดอัน หลานปลูก ปลูกบ่ยากหรอกจ้าอันนี้ มา โอ้หน่อยนี่บ่งามเลย มาแต่ห่อทีหนึ่ง บ่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมี แต่ขี้งัวขี้ควายล่ะเพราะว่าเราเลี้ยง ดูแลง่ายอยู่ เฮาปลูกไว้ถ้ากิน เฮาบ่ต้องใส่สารอีหยังนะ ใส่แต่ อัน ถ้าหน่วยใดเพิ่นบ่อันทีหนึ่ง บ่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมี ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายนั่นล่ะ เพราะว่าเฮาเลี้ยง พามาห่อบักสีดา มา โอ้ หน่วยนี่บ่งามเลย มาแต่ห่อ แต่หน่วยใดบ่สมบูรณ์นะ ปุ๋ยคอก อันนี้ใส่แต่ปุ๋ยคอก มันโดนจังสิใส่ปุ๋ยเคมี นี่เพิ่นก็สลัดถิ่มนี่พี่น้อง ถ้าหน่วยใดอันบ่งามก็เพิ่นก็ปิดออกเพิ่นเลย เพิ่นก็จะหล่นถิ่มเองเพิ่นเลยเด้ ปุ๋ยคอก อันนี้ใส่แต่ปุ๋ยคอก มันโดนจังสิใส่ปุ๋ยเคมี นี่เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้จัง เฮ็ดแล้วก็เอาถุงมาซุบๆโลด ดูแลง่ายอยู่ เฮาปลูกไว้ถ้ากิน เฮาบ่ต้องใส่สารอีหยังนะ ใส่แต่ พามาห่อบักสีดา ทีหนึ่ง บ่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมี ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายนั่นล่ะ เพราะว่าเฮาเลี้ยงปุ๋ยคอก อันนี้ใส่แต่ปุ๋ยคอก มันโดนจังสิใส่ปุ๋ยเคมีทีหนึ่ง บ่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมี ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายนั่นล่ะ เพราะว่าเฮาเลี้ยง เป็นเพลี้ยอันนั้นไหมพี่น้อง เพลี้ยแป้งไหม เต็มอยู่ บ่ได้หาแนวมาฉีด อุ้ย นี่นะ ขนาดนี้ว่าบ่ไว้หลาย ยังมีสองหน่วยเลยนี่ ว่าจะไว้อันงานละหน่วย โอ้ย ทำงาน ทำงาน ทำงานก่อน เป็นเพลี้ยอันนั้นไหมพี่น้อง เพลี้ยแป้งไหม เต็มอยู่ บ่ได้หาแนวมาฉีด เพิ่น บอกวิธีปลูกอยู่ว่าสิเฮ็ดอยู่ ตอนก็บ่แล้วบ่ได้จักเทื่ออยู่เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งมื้อใดอัน หลานปลูก ปลูกบ่ยากหรอกจ้าอันนี้ อัน ถ้าหน่วยใดเพิ่นว่าทีหนึ่ง บ่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมี ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายนั่นล่ะเพราะว่าเราเลี้ยงพามาห่อบักสีดา สีดาพอห่อหลายล่ะพี่น้อง เพิ่น บอกวิธีปลูกอยู่ว่าสิอุ้ยนี่นะขนาดนี้ว่าบ่ไว้หลายยังมีสองหน่วยเลยนี่ ว่าสิไว้อันงานละหน่วย เฮ็ดแล้วก็เอาถุงมาซุบๆโลด ทีหนึ่ง บ่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมี ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายนั่นล่ะเพราะว่าเราเลี้ยงปุ๋ยคอก อันนี้ใส่แต่ปุ๋ยคอกมันโดนจั่งสิใส่ปุ๋ยเคมี พุ่นหลายโพดนี่ เก็บถิ่มเลย หลายหลาย ก็ไว้บ่ได้ เอาถุงมาห่อ ปุ๋ยคอก อันนี้ใส่แต่ปุ๋ยคอกมันโดนจั่งสิใส่ปุ๋ยเคมีถ้าหน่วยใดบ่สมบูรณ์นะ ทีหนึ่ง บ่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมี ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายนั่นล่ะเพราะว่าเราเลี้ยงอุ้ยนี่นะขนาดนี้ว่าบ่ไว้หลายยังมีสองหน่วยเลยนี่ ว่าสิไว้อันงานละหน่วย เอาถุงมาห่อ ดูแลง่ายอยู่เราปลูกไว้แต่กินเราบ่ต้องใส่สารอิหยังนะ ใส่แต่ เพิ่น บอกว่าบอกวิธีปลูกอยู่ว่าสิ คนหลายโพดนี่ เก็บถิ่มเลย หลายหลาย ก็ไปบ่ได้ ทีหนึ่ง บ่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมี ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายแหล้วเพราะว่าเขาเลี้ยงปุ๋ยคอก อันนี้ใส่แต่ปุ๋ยคอกมันโดนจังสิใส่ปุ๋ยเคมีพามาห่อบักสีดา โอ้ยทำงานทำงาน